โอ้ นับว่าแดงเยอะนะ นี่เห็นไหม
งามเลย
ตัวนี้ได้อะไร
ตัวนี้แปดแดงครับ
ไม่ติดดำเลยนะตัวนี้
ตะเกียบสวยเครื่องสวยครับ เครื่องคมเลยหน่อนี้นะ ให้ชมความงามนี่ จะหายากหน่อยแพทเทิร์นเนี่ยครับ ยากมากกว่าจะทำได้นะ คัดแล้วคัดอีกได้อยู่สองหน่อครับ หน่อนี้แดงแป๊ดเลย เป็นตัวคัดเกรดนะตะเกียบเขาสวยทั้งสองข้างครับตะเกียบเดี่ยวทั้งคู่เลย เห็นไหมครับ เครื่องสวยมากเห็นไหมครับ อยู่สีนี่ แหลมมาก นี่ ปึ๊บ มีสองหน่อนะครับ แดงมุกทอง ตะเกียบสวยทั้งคู่อยู่แต่กระดงเขาเห็นไหมครับกระดงสั้นๆเล็กๆกระดงไม่ค่อย ใหญ่ครับ ค่อนข้างจะทำยากอยู่ครับสายนี้